คิวโอ้โหโอ้โหโอ้โหกู
ผมอยากเข้าก่อนครับพี่ต้า
คิวอยู่ไหนวะคิวคิวอยู่ไหน
ตอนนี้มา
สงสัยเปิดเพลงแล้วมันก็
เอากูกลายเป็นกังนำสไตล์ไปแล้ว <laughs>
เลยเต้นกด E เหรอ
ทำอะไรอ่ะทำไงอ่ะอยู่ดีๆมันก็เป็นอ่ะ
วิดีโฟมาตรงกลาง ถ้าเต้นอะไรมาเนี่ยอุบาทใช่ไหม ไอ้เหี้ยดูท่าเต้นวิดีโฟดิ โยกเอวโจโจ
กูกลายเป็นวินตันอีกแล้วอ่ะ
เออถ้าเต้นวินตัน
<chuckles>
วินตันโฟเต้นท่าเอวินตัน
เหี้ย
เฮ้ยกังตำตายเหมือนกันเลยมั้ย
<laughs>
โดนไล่ไปทำงานแล้ว
<laughs>
เฮ้ยวินตันโฟตัวขาตัวหมุนได้ไงวะน่ะมองเห็นไหม
กลาย <laughs> ขาหมุนแต่ข้างบนไม่หมุน
ไอ้ ตัว เออ
<chuckles>
ไปพาไปทำภารกิจหน่อยครับเฮ้ยเรากำลังเล่นเกนจิอยู่เจ้าเด้งเด้งกระโดด
ไปนะ
two step ผมไปเต้นรอแล้วกันนะ เฮ้ยเข้าไปห้องวิทโฟดีกว่า เออห้องรกห้องรกไม่เอาไม่อยากเข้า
Confirmation
Let's go ไปขึ้นยานกัน
อ่ะไปไป
Rock and Stone ลุย
โอ้ยเหี้ยกดปุ่ม C อีกแล้วสัตว์
ไปจับไข่สับประหลาดกัน
ไปฮะลุยลุยลุย
โฟชุบไม่ปิดเกมเหี้ย
ไปฮะเราจะไปเก็บไข่เอเลี่ยนเราจะเจอกับ Xenomorph ซีอะไรนะ Xenomorph ป่ะ
Xenomorph ใช่ฮะ
ใช่
หมายถึง Demogorgon อะไรพี่มันคือไอฝั่งเดดบายใช่ไหมฮะอะไร
หมายถึงเอเลี่ยนปะทะ
มอฟ
Predator ใช่ป่ะวะ
อ๋อ ใช่ฮะไม่ใช่เอเลี่ยนเอเลี่ยน Predator ก็ใช่ฮะแต่มันเป็นเอเลี่ยนเอเลี่ยนแบบเอเลี่ยนหนึ่งสองสามก็ใช่
อ่า มันเป็น เลเวล2จริงเหรอมันเลเวล1ไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละฮะ
ความยากของถ้ำความซับซ้อนของถ้ำอ๋อเหรอ
ฮาซาร์ดเลเวล2
ไปไม่เป็นไรเราลุยเราเก็บทองกัน
แต่ต้องทำยังไง
แล้วดูว่าทองนี่เอาไปทำอะไรวะเนี่ย
ปล่อย
อะไรวะเนี่ย Organic Material
เฮ้ย
อี
ออร์แกนิกเลยเหรอ ของดีแล้วเนี่ย้
โอ เออ
โอ้มาแล้วตัวเบลอเลยข้างบน Burn baby burn โอ้โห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 
Crystallite อะไรสักอย่าง
เดี๋ยวผมช่วยจำกัดให้ไฟผมน่าจะมีประโยชน์ ระวังระวังระวังพิษ โอ้มันสปอนดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอถามจริง มาดิผมมาดิผมจะเผาคุณให้หมด หมดแล้ว
เออ
นี่อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนบ่อน้ำพุน้ำเพ ทุบได้ปะ ทุบได้ทำลายได้
สร้าง turret ให้เพื่อนได้ด้วย
Mineral
กดแท็บมาเห็นไข่
เนี่ย ผมมาแล้วฮะเมื่อกี้โอมมันโทรมา
กดแท็บทำอะไรนะ
อ๋อนี่ป้อมปืนคือเลข4
อ๋อไอ้นี่คืออะไรอ่ะ วาย วายเสียงอะไร วาย
มุมมึงยังมาไม่หยุดเลย
ใครยิงกู
Oh yeah.
Common Rock เหรอเนี่ย นี่คือ โอ้
Molly is on the way.
อ๋อเราต้องขึ้นไปบนงั้นผมซอยจุให้ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอเคครับโอ้โหทำไมน่ากลัวจังเลยวะ
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหหิน
พี่เบิ้มน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า
มันแบบว่า
ผมรู้สึกขยะแขยง
นี่ไง
secondary weapon วาย
ผมรู้สึกขยะแขยงอะไรแบบนี้จังเลยอ่ะ
แมลง โอ้โหขบวนซอยจุเต็มไปหมดเลย
มันลงมาข้างล่าง
ว้าย
ระเบิด
ไม่อยู่เลยอ้อ
โอ้ย ช่วยด้วย
อ๋อ
ช่วยด้วยฮะ
เห็นละ ไหนฮะ
มีใครขึ้นมาหรือยัง
ผมขึ้นมาแล้วครับ
สุดยอดโอ้มีตัวโอ้โหตัวเบลอเลยตัวเบลอเลยมาแล้ว
ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวเขาจะไปหาใหม่
เอาระเบิดไปแดก แล้วกูปาอะไรไปวะน่ะมันใช่ระเบิดแล้วนะเหมือนมีดเลย ตายซะ
ผมสร้างแท่นยืนได้ด้วยอ่ะ
สุดยอดสร้างแลนด์มาร์ค เฮ้ยเห็นพี่บัวไหมเนี่ย
แท่นกระโดดฮะ
<laughs> ข้างหลังข้างหลังตัวเบลอเลย
โอ้ยพิษ
มีฟิว
Alien Egg will appear at อ๋อมันจะบอกอยู่อย่างที่มิสเตอร์โฟบอกเลย เนี่ยดูมิสเตอร์โฟรู้ระบบเกมก่อนที่เกมจะสอนอีกอะโคตรโหดโคตรอันตราย
ไปที่ไหนอะเขียวเหรอ
ตรงนี้ของจริงครับ
กด Tab เดี๋ยวเอ้าโฟเต็มว่ะ เรียก
กดแท็บแล้ว
กด Tab มันจะมีไข่บอกอยู่เห็นไหมขวามี2 3 4 ฟอง
ไงนะ อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เอาไอ
แดง
หุ่นมากันเฮ้ยมิสเตอร์โฟเก็บออร์แกนิกอีกแล้ว เอาไปเมาอยู่คนเดียวข้างบน มายังไงน้องมิว มาแล้วเอาไปจอดอะไรตรงนั้นนะ
มาละ
กดซีเรียกมันขึ้นมา
เนี่ยมันอยู่กูมาหาน้องแหละ
My grandpa told me they used real mules back in the day, keeping up the tradition.
แค่โกฮะ
ทองหมดยังยังไม่หมด
แล้วไอ้อะโปก้าบูนี่มันคืออะไรเหรอฮะแบบรูปลักษณ์อะ
อ๋อที่มิสเตอร์โฟเก็บไปนี่หว่าเหมือนดอกมะลิ
ดอกมะลิโอเคครับ
เออมันเหมือนดอกไม้เลย เฮ้ยควงปืนได้ด้วย
Yeah.
เฮ้ยผมอยากโชว์พวกคุณน่ะนี่
Management's been trying to get a shipment of
ควงปืนได้ด้วย
ฮะ
กด reload กด reload ตอนกระสุนเต็ม
เท่ดีฮะ
Like that.
อ๋ออ๋อก็เท่เออสนุกกันจังเลยไม่ทำภารกิจวะ <laughs> ไปทางไหนเนี่ย
ไปฮะเราไปตรงไหนต่อ
เราต้องมาทางแถวๆนี้ปะ เนี่ยใช่ไหมถ้าให้ตรงตามแผนที่เนี่ยมีไข่ใกล้ๆที่สุดคือตรงนี้ เรามาผิดทางเนี่ยจริงๆ เราต้องลงไปก่อนเรากลับไป
เนี่ย
ทางเดิมก่อนข้างล่าง ไปตา
โอเคครับ
มนักขุดมา ทางไหนวะเนี่ยเรามาจากทางไหนวะ อ้าวเราไปยังไงวะเนี่ย
เออ
อ้าวงงหลงเพิ่งบอกเขาว่าจะอ๋อนั่นไงทางอยู่นู่นผิดทาง
ไปฮะ ตะกี้ที่ผมเงียบไปเพราะโอมโทรมานะมีอะไรพูดสำคัญอะไรจังหวะนั้นไหมฮะ
โอเค คุยเล่นกันอะไรปกติใช่
โอเคครับ
เนี่ยผมลงมาข้างล่างแล้วนะ พวกคุณอยู่ไหนกันทำไมอยู่ดูไกลๆเอ้านอน
ผมอยู่
อ้าวใช้อาวุธผิด
ที่อยู่คนเดียว
เออทำไมพวกคุณไม่ตามผมมา
ผมอยู่กับพี่ BeeeZaaaa นะตอนเนี้ย
ไหนอ่ะ
อยู่กับพี่มอสเนี่ย
ไม่ผมอยู่คนเดียว
ข้างหลังเลยครับ เอ๋อ แป๊บนึงนะอันนี้
BeeeZaaaa อยู่คนเดียวตอนนี้
เออผมอยู่คนเดียว
เราอยู่ไหนกันวะเนี่ย
อ๋อ
นี่มาตรงนี้ เห็นยัง
โอเคฮะ
เราต้องตามม้าเหลืองไป
โอเคฮะในผมย้อนสอนก่อนดีกว่า
มานี่มานี่
Guys, are you blind? Look over here.
กำลังไปหาแล้ว
<laughs> ผมว่า เล่นเกมนี้เก่งมันต้องจำภูมิศาสตร์แม่นๆเลยละฮะเนี่ย
<laughs> ยังไงผมจะเริ่มขุดแล้ว ใครสีแดงอ่ะเนี่ยไงคิวต้องลงมาข้างล่าง
กำลังไปครับ เจ็บจัง
ผมขุดรอเลยแล้วกันนะ นี่ไงคิวกับใครวะมอสอยู่ด้วยกัน นี่คิวมาถึงแหละ ไหนวะนี่
นี่ไง
ฮัลโหล
คิวอย่าลืม recall ป้อมตัวเองกลับไปด้วยนะ
ละ ตีเขาป้องตัวเองทำยังไงนะฮะกด C ครั้งเหรอ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
กด R หรือเปล่า
อะไรนะ R
Wall Eye คล้ายๆ Wall E ไหม
กดอะไรนะ
ยิงแม่ง
เออ
ผมลองเสกก่อนแล้วกัน ผมเสกแล้วผมเสกแล้วแล้วก็
ไม่เป็นไรด้วย ผมขุดไปก่อนเลยนะทุกคนน่าจะได้เอาผิดทางตรงนี้ตรงนี้
ยังไงต่อนะ
ไปแล้วนะ
กดตรงไหนนะพี่มอส
ไปแล้ว
กด R ค้างอ๋อเดี๋ยวละผมลองนะผมลองแป๊บนึงอ่ะ โอเคครับได้แล้วครับได้แล้วครับขอบคุณมากมากครับ
ขึ้นมานิดนึงขึ้นไปนิดนึง
อ่ะ
ทุกคนตามมาเร็วๆหน่อยมันทางมันเอามาแล้วทางมันค่อนข้างน่ากลัวเลยวะเดี๋ยวผมไม่รอด <laughs> เมโทโฟกับมอสอยู่ เอ้าคุณแยกทางไปส่งตรงนั้นเลยใช่ไหมงั้นผมไปคิวตรงนี้นะ
เออ แยกกันไปหาไข่
ครับผม
เออ ไปจับไข่มัน
เออ <laughs> ผมขอ no comment แล้วกันนะครับ
เอาเชี่ยเลยว่ะ <laughs> สูงเกิน ถูกไหม ลงไปอีกนิดนึง
โอ้โหน่ากลัวผมขยะแขยงอะไรแบบนี้สุดเลย
นี่ไง เออมันดูแบบซอยจุ
โอ้โห
แต่เราจะถึงวะเนี่ย <laughs>
ไอ้เชี่ยมันอยู่ข้างบนหัวเราคิว
โอเคครับไป
เป็น Minecraft เวอร์ชันแบบเนิบ
ไอ้เชี่ยเลยอีกแล้ว ทางมันยังไงเนี่ย ทำลายแม่งหมดเลยแล้วกัน นี่อ้าวเจอหุ่น เอาใครเอาไม่ใช่ ไอ้เชี่ยมันใกล้มากแต่มันไม่เจอสักทีไอ้เวน
เอ
ไหนวะ
อใช่
ขวามือ ตรงนี้ ไอ้มิวเราไปดี มิว
ๆเราอยู่สูงไปหน่อยว่าเราต้องลงไปข้างล่างนิดนึง
ถึงยัง
ผมว่ามันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าครับ
นิดนึง
ลง
นี่ไงเจอแล้วเก็บไข่ เก็บไปแล้ว
ตัว
เย้
You lot.
เรากำลังใกล้จะเจอ
ไปฮะอีก
The Horde แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปหา
เราไปอีกอันนึงดีกว่าฮะ
Rest a bit and maybe play
งั้นตรงไปต่อ
ใช่
มันต้องตรงไปต่อไปแล้วนะ
เอ้ย
รอหาที่ดีๆก่อน
พี่ซ่าเดี๋ยวผมเฝ้าเองแล้วกันนะ
คิวกูตกอ้อยคิวรีบมาคิวมืดมืดมาก
โอเคครับ
มืดมากมากช่วยด้วยโอ้
โอ้โห
ย
เยอะมากเลย
โอ้โห ไปจะทำอะไร นี่ไงคิว
แมลงมาแล้ว
โอ้โห
เจอดอกไม้แล้วถ้าคิวอยากเห็นพี่เหลือไว้ให้ไอ้ช่วยด้วย คิวโอ้โหโอ้โหโอ้โหกู
<laughs> ผมอยากเข้าก่อนครับพี่พิซ่า
คิวอยู่ไหนวะคิวคิวอยู่ไหน
ตอนนี้แมลงมารุมพวกกูแล้ว
โอ้ยเออคิวไหนวะเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหโคตรเยอะเยอะมากเยอะมาก
ยกตัวครับ
เวล2จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอาตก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 นี่ไงดอกไม้ดอกไม้คิวนะ
ผมเห็นแล้ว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  ผมบิ้วก่อนนะ
เออ
เออโอ้โหบิ้วก่อนสร้างอารมณ์ก่อนสร้างอารมณ์บิ้วบิ้ว
อีก
โอ้ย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 
<laughs>
ว้ายโดนรังสีไอ้เหี้ย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน นอนนอนนอน
อันตรายมากเลย ผมเก็บดอกนี้แล้วกัน
แม่ง มีตัวบินด้วย เออฟาร่าฟาร่ายิงฟาร่าถอยฟาร่า
ดูเลยครับจอน
หมดยังหมดยังโอ
เอาละ
้ไอ้เหี้ยตื่นเต้น
ฝากไอ้
ได้ตื่นเต้นอยู่โอ้ยเหี้ยมันยิงกูตกใจหมดเลย
ให้นิวมาเลย
ไอ้มันมี
มีใคร
เออโอ้ยมันเหมือนซุ่มอ่ะ เอ้ย
มีใครฮิวได้หรือเปล่าฮะไม่ได้
Widowmaker วะ ว้ายมันยิงจากไหนวะกูมองไม่เห็นเลย มันคืออ๋อมันคือตัว เหมือนมีป้อมยิงอยู่ ยิงไม่โดนด้วยคิวยิงถึงเอ้ยคิวยิงถึงไหม
ผมมาร์กแล้วฮะ
โอ้โอ้โอ้
ไปหาสองคนนั้นดีกว่าเว้ยหรือว่าเราไปหาไข่ดี
อ๋อมันเป็นตัวแบบขุดเหมือนกันเหรอเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูขุดไปหามึงเจอกู
เปิดตัวอมตะเปิดตัวอมตะหรือเปล่าฮะ
ว้ายมาอีกแล้ว
ผมเจอแล้ว
กิฟฟิต กระสุนกูหมดแล้วอย่าแล้วเอามุดหนี คุณมุดหนีผมเอา ตามอ่ะกูตามถึงบ้าน
พี่ซ่าเราไปหาไข่ฟองกันดีกว่าไหมฮะ
<laughs> โอเค <laughs> นี่ไงมันอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอคิวเก็บดอกไม้ไปแล้วยัง
<laughs>
โอ้ยกดผิด
เก็บแล้วฮะเก็บแล้ว
พี่เก็บอีกอันหนึ่งแล้ว
เก็บแล้วก็เก็บแล้วก็วางเก็บแล้วก็วางไว้ใน
เนี่ยไข่มันอยู่แถวๆนี้มาไหม อยู่แถวๆนี้ครับ
โอเคฮะผมกำลังไปหา
นี่เจอดอกไม้อีกแล้ว โอ้
เก็บ
คิว
เจอเพื่อนแล้ว
ป้อมปืนก่อนแล้วกัน
อ่า
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ซื้อ
บาเล่บ๊อบ
ผมไปหาที่
เก็บเฉยๆไม่มีอะไรมืดจัง
ผมอยากได้ผลึกฮิวจังเลยอะ
เออ จะไม่รอดอยู่แล้ว เฮ้ยไข่มันอยู่ตรงนี้ แถวๆนี้
ถ้าอุปกรณ์หมดกดเลข5เรียก supply ไม่ได้นะ
เออ
ผมเปิดเลยแล้วกัน
เปิดเลยเปิดเลยพี่กระสุนหมดแล้ว
โอเคฮะผมวางไว้ตรงนี้นะทุกคนจะได้หยิบ เอ๊ะหรือผมวางไม่ได้
รับทราบ อ้าวไม่รู้
เออ
หาที่ที่เรียบๆหรือเปล่าอา
ต้องมี เหมือนต้องมี80นิต้า
เฮ้ยเสียงอะไรอ๋อนี่ไงเจอไข่แล้ว
ตัวอะไรยิงเราขึ้นมาไว้
ใช่แล้วกูก็กำลัง
โอ้
นี่เออกูเจอแล้วตัวที่อ่ะเดี๋ยว
ย
ผมขอเก็บไอ้ตัวที่มันยิงพวกคุณก่อนแล้วกันนะ
เนี่ย อ๋อของเรียก supply เหมือนจะไม่พอมั้งฮะไอของเรียก
กระตา
อ๋อเหรอ
ต้าต้องมี80นิต้า ไนต้าคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
กระสุนใกล้จะหมดแล้ว
ดาวแล้วครับ ขอบคุณมากฮะ
ใครก็ได้ mark ไอตัวยิงเมื่อกี้ใหม่ดิมองไม่เห็นว่ะ เจอยังวะ
โอ้โฮกินปากเต็มหน้ากูเลยอือ
ตามเสียงเอาแล้วกันนะ
ไอ้ตัวใหญ่ต้องยิงตูด
ผมของหมดเลยอะ
กูเจอมึงโอ๊ยกูจะตาย
ก่อแตก
เออ
Damn it
เอากูจะเอาโดนร้อย เพื่อนกูจะไม่รอดแล้ววะอ๋อนี่
ไปรอแล้ว
นี่กูเจอตูดมึงแล้วไม่แน่
มีใครกดมีใครมีค่านิต้าพอไหมอะ
Water Scramble
ยิงไม่เข้าว่ะหรือว่าเราต้องขุดให้มันหล่นไปวะ
ผมปืนหมดทุกอย่างแล้วอะ
เออ
เลขห้าเลขห้าไม่พอ
นี่ไง Nitra reload อันนี้เลย
โอเคครับไหนไหนนะฮะเดี๋ยวผมไปฮะ
เออ
ผมกำลังเก็บสไนอยู่พวกมันยิงแล้วมันเลื่อนรถปะ มันตายปะ ผมกำลังขุด
อะไรนะครับอะไรนะ
ไอตัวเนี้ย เนี่ย
ไปดูก่อนนะฮะ
เพราะว่าผมยิงมันไม่เข้าเลย
มันยิงไม่ได้อะ ผมก็ยิงไม่ได้อะตอนที่ยิงอะ อ๋อไนตราต้อง
เนี่ยขุดรอบดินทั้งหมดแล้วเนี่ยแทบจะทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะลอยได้แล้วเนี่ย
สว่านเจาะหน้ามาเลยเว้ยไม่รู้ดิ
22
ไม่เข้า
เดี๋ยวผมขุดในต้าแล้วไปหา
มึงจะหล่นได้ไหมเนี่ยกูอยากรู้จริงๆเลย
พายมาให้นะ
มึงอยู่ได้ยังไงก็อ้าวกูตกกูจะตายแล้วไม่กูจะตายกูจะตายแล้วช่วยด้วย
โอเคครับ
เก็บดอกไม้ นี่คืออะไร ไนตรา ไอเวนนั่นมันไม่ตายใช่ไหม
หรือว่าเราควรจะช่างแม่งดีวะ
สร้างอะไรนะ
ช่างแม่ง
อ๋อช่างแม่ง
หรือ
มันวางไม่ได้มัน
แปดอะ
ดูยังไงว่าวางไม่ได้เพราะอะไรวะไอเลข5
กดมันเขียนว่าคอส80
อ๋อ 80แล้วเราดูไงว่าเรามีเท่าไหร่วะ มี1
มันอยู่ในไอ้นิวเหมือนกันนะฮะลองไปได้เลย
<laughs> ผมออกไปไม่ได้เลยผมออกไปแล้วผมมีสิทธิ์ตายสูงมาก
โอเคฮะ ผมอัญเชิญ
มีแผน
ยังไงล่ะครับว่ามาได้เลย
กูจะไปวิ่งล่อให้มันยิงกูแล้วมึงวิ่งหลบๆเอา
ได้
ผมตอนนี้ผมอัญเชิญได้แล้วนะไอ้นั่นอ่ะ
โอเค
มารีบวิ่งมาเร็ว
ทุกคนอยู่ไหนกัน
เดี๋ยว
กำลังล่อมันอยู่
โอเคครับ
วิ่งไปตรงนู้น
ไปตรงไหน
ไปตรงนู้นให้ได้
กำลังไปแล้วว้ายติด
คือมา
มืดจัง
เอาผมอยู่กับ
เย้
พี่มอสนี่นะ มาฮะพี่มอสผมวางสะพายตรงนี้นะ ทุกคนเลย
ลุยเลย
โอเคทุกคนอยู่ตรงนู้นกันแล้วเนาะโอเค
มิเตอร์โฟอะ
มิสเตอร์โฟอะ
หลบกัน supply bot inbound
มิเตอร์โฟก็
มิสเตอร์โฟกำลังหาไข่ครับ
กำลังไปเก็บไข่ตรงนั้นแหละตรงไปแล้วมีไข่เหลืองๆผมทิ้งไว้เพราะมันต้องถือ
อยากลองอ่ะโอ้
โอ้ย เรียกมิวเลยก็ได้มั้งมิเตอร์โฟแล้วก็
โอ้โหเลือดให้ด้วย
เย้
ว้าว
สดชื่น
เหมือนได้เกิดใหม่เลยฮะ
เอ้าเก็บไข่ครบแล้ว
อันหนึ่งผมเหลือให้
เหลือดอกไม้
ใช่ฮะ
เหลือดอกไม้อีก
ดอกไม้แล้วเราก็ต้องหากันเอง
กี่อันว่า 11อัน
กูขอไปล้างแค้นอีเวนต์นั่นก่อนไม่ไง ไอเวนเจอร์ มิเตอร์โฟตามทางเดิมมาก็ได้มันจะมาโผล่ไอตัวเนี้ย
งั้นเดี๋ยว ผมวิ่งไปมั่วซั่วเหมือนกันแล้วกันฮะ
เรากลับได้เลยเหรอวะเนี่ยเราไม่ต้องเก็บดอกไม้ให้ครบเหรอ
เนี่ย ก็เก็บให้ครบก็น่าจะดีกว่าปะ ทางนั้นมันไปไงวะ มิเตอร์โฟฝัก
ผมเยอะ
ทันปะไม่ทันแล้วมั้ง ไม่ทัน
ตอนนี้ทุกคนมีกี่ดอกแล้วฮะ ผมจะ
ว่ะยังไม่ได้ใส่เลย มิวอยู่ไหนอะ
ผมมีสอง นี่ครับ
ผมมี3
มีสองสามก็ขาดอีกหนึ่งครับมีใครมีอีกหนึ่งอันไหมอ่ะ
นี่เจอแล้วอีกหนึ่งอัน นี่คืออะไรอะ
โอเคฮะมา
จะบอกนะอันนี้ตายแล้วมันก็จะตาย ไม่ใช่ว้าย
โอ้
มิวอยู่ไหนทุกคนอยู่ไหน
ขึ้นไปยังไง
โอ้ย ทุกคนอยู่ไหนกัน
แต่แล้วแมงมุมมาไอ้เหี้ย
โอ้โหไปไกลกันยังอ่ะอ๋อนี่จะขึ้นรถกันแล้วเหรอ
มันเรียกขึ้น drop pod กันแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ผมต้องไปทางไหนดีวะเนี่ย อ๋อโอเคผมว้าย สัตว์ประหลาดมา อย่าแล้วไม่รอด
ตายแล้วผมดาว
เอา เดี๋ยวเอาตัวเองให้รอดกัน
ดอกไม้อยู่กับผมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วย กันเราไปแชร์ด้วย
แต่เรียกผมไปละ
ใจคลิกออปเพรสเซอร์ เชี่ยตัวใหญ่มากยิงไม่เข้าเลยเหรอ
เดี๋ยวเด้อ
Initiating launch sequence.
ถูกทางไหมเนี่ย
อ๋อต้องยิงตูดมันตูดเขียวๆ
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อย
เดียวครับทำไมผมสึกตัวเองตัวถ่วงเลยฮะตบเยอะสุดแล้ว
ไม่มีไม่เกี่ยวไม่เป็นไรมันสู้ยาก
<laughs> นะฮะ
กำลังไปแชร์ด้วย
ไปเป็นมาได้เลยครับ
ไหนวะ
โดนแมงโดนแมง
ว้ายมาเล็ง เอาไฟไหม้ตายสมหน้า ลงเดี๋ยวว่าลง ไอ้โอ้โห คิวอยู่ไหนวะ
มิสเตอร์โฟดาวมิสเตอร์โฟดาวครับ
คิวสีแดง เอา ดาวสองเลยเมื่อไหร่แล้วใครจะผ่อนวะเนี่ยชิบหายแล้ว
<laughs>
Pod departing in T-minus 3 minutes.
ไปครับไปหาช่วยมิสเตอร์โฟกัน
กำลังไปแล้วกำลังไปแล้วอยู่ใกล้ๆเลย กำลังไปแชร์ด้วยกำลังแชร์ด้วยรอเมอร์ซี่แป๊บนึงกำลังไปชุบ กำลังไปชุบ โอ้นี่พวกคุณตายกันแบบแทบจะปากทางอยู่แล้ว แล้วมันไป
<laughs>
ไม่ง่ายๆเลยเนี่ยมันต้องค่อยๆวิ่งอ้อมลงไป ทางไปทางไหนวะไอ้เหี้ย
เออไอพี่เบิ้มมัน
ผมดู
ทางไปอยู่ไหนกูขุดไปเลยแล้วกันนะไม่ไหวแล้ว
มา
โอเคครับ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ทางแม่งหยุกหยุยใช่ไหมไส้เดือนเต็มไปหมด วายไม่ต้องไฟไม่เตือนหน่อยว่าสัตว์ประหลาดเยอะขนาดนี้ <laughs> วาย
เขาเตือนไม่ได้ครับเขาเตือนไม่ได้
โอ้แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
หรือเขาวางกับดักใส่พี่กีตาร์หรือเปล่า
คุณตั้งใจจะพาผมมาตายด้วยใช่ไหมเนี่ยไม่ reload เร็วๆดิว่า reload ไอ้นายปาขวานใส่แม่งเลย
Pod departing in T-minus 2 minutes.
ไอ้ กด มิสเตอร์โฟเร็วช่วยกันเร็วๆว้า ข้างหลังข้างหลัง โอ้มิสเตอร์โฟแม่งอยู่ตรงทางขึ้นเลยนิดเดียว
2 นาที
เดี๋ยวไปช่วยคิวแป๊บนึงมิสเตอร์โฟยื้อไว้
ไปครับ
No the warp left behind เขาบอกไว้ คิวกูขุดไปหาเลยเนี่ย <laughs> มาจากบนหัว
ขอบคุณ
โอ้โหคิว
ขอบพระคุณมากฮะ
ตัวมันเลย
ผมบอกไปแล้ว
เอากูตกกูตายกูตก
ผมบอกไปต้นคลิปแล้วนะ <laughs> ผมบอกไปต้นคลิปแล้วนะ แมลงมุมเพียบเลยฮะ
กูตก
ผมว่าผมบอกแล้วนะ
จำไม่ได้ ดูคิวนอนแม่งนอนเฝ้าเลย <laughs> แมลง
ใช่ครับ
มิสเตอร์โฟ
นอนกัดกินศพเลย
กำลังขุดอยู่โอ้โหแล้วขุดอย่างนาน มอสแม่ง
พี่มอส
รอในรถไปแล้วมอสไปแล้ว มอสทิ้งเพื่อน เพื่อนตายหมดแล้ว
แต่ เลเวลสองเริ่มยากแล้วนะ คอมพีทเหรอพี่คอมพีทเหรอ
ให้กลับไปได้คนหนึ่งก็โอเค
โอ้โห
อะไรวะน่ะ ดูสภาพ
ลากศพ
<laughs>
Total Hazard Bonus 50%
เอ้ยสนุกว่ะเอาอีกเอาอีก <laughs> โอ้กูคิว70เลย
พี่มอสจะเลือกสายอะไรครับ
เป็นไงบ้าง Engineer
ผม รู้สึกว่า มันก็